สวัสดีครับผม สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีแมวบางโปนគ្រប់គ្រប់គ្នា วันนี้พามาชมบรรยากาศช่วงกลางคืนครับผม กับวัดทุ่งสว่าง งานปิดทองฝังลูกนิมิตครับผม คืนนี้ <coughs> รถเข้าได้ไหมเนาะ บรรยากาศอาราม ตอนนี้เมื่อวานมีลิเกกล้วยหอมไปแล้วครับ วันนี้ก็ คร่าวๆ หนังมีอยู่แล้ว แต่ได้ยินว่าจะเรียง จะเรียง จะเรียงอะไรเนี้ย แอดมินเพิ่งมาถึงครับ ยังไม่ทราบว่ามีจะเรียงหรือเปล่าครับ แต่ตามแม่ขายก็ไม่เห็นมีเวทีนะครับ จะเรียงน่าจะอยู่ข้างในหรือเปล่า ร้านค้าก็เงียบแล้วครับตอนนี้ จากที่เต็มๆ หายหมดครับ ครับ แล้วก็มีมาตังภาพยนตร์ครับ เสียงก็ไม่ได้ลองครับ หลังจากลิเกเล่นไปเมื่อวาน เมื่อคืนครับ เมื่อคืนวานครับ ไปหมดแล้วครับผม เงียบกริบ ยังไม่มีการลองเสียงนะครับ เปิดแต่ไฟโชว์ครับ น่าจะไม่เห็นเปิดไฟพาวเวอร์อะไรเลย น่าจะไม่ให้ลองเสียงนะครับ ได้แต่เปิดไฟโชว์ครับ ชมแต่แสงสีไปก่อนครับ เสียงคงไม่ได้ฟังครับ วันนี้ปิด น่าจะเกิดปัญหาอะไรไม่รู้ครับ ปิดไฟแล้วครับ ตอนนี้ก็ ครับผม รถติด รถติด น่าจะสักครู่ครับผม เดี๋ยวไปดูในวัดก่อนครับ อะไรก็ทยอยเก็บไปแล้วครับ ตรงนี้ก็มีแต่หนัง ว่ามีจะเรียงจะเรียง มองไม่เห็นแล้วครับผม บรรยากาศยามค่ำคืนครับ เอามาฝากผู้ชมทุกท่านครับผม ความสวยงามขนาดไหน ครับผม ส่วนคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับผม คลิปหน้าเอามาฝากใหม่ คลิปนี้ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม ส่วนคลิปนี้แค่นี้ก่อนครับผม สวัสดีมีตังค์ใช้ทุกคนทุกท่านครับ สวัสดีครับผม